สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูดนตรีไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้พิธีไหว้ครูดนตรีไทยเป็นวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมอันดีงาม ที่คนไทยถือปฏิบัติสืบต่อกันมา เป็นการแสดงออกถึงความเคารพความกตัญญูกตเวทิตาแด่บูรพาจารย์และครูบาอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ความสามารถในการศึกษาดนตรีไทย และยังก่อเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธี การจัดงานครั้งนี้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้รับความร่วมมือจากชมรมดนตรีไทยของโรงเรียนทหารตำรวจและสถานศึกษาในพื้นที่ใกล้เคียง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดรายงานพระองค์ เข้ารับราชการณกองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และในวันนั้นทรงดนตรีไทยร่วมกับวงดนตรีไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นครั้งแรก นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ของนักเรียนนายร้อยและทรงเป็นองค์อุปถัมภ์และที่ปรึกษาชมรมดนตรีไทยของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าด้วย นับตั้งแต่ที่พระองค์ทรงเข้ารับราชการเป็นอาจารย์พิเศษนอกจากภารกิจการทรงสอนในแขนงวิชาทางด้านวิชาประวัติศาสตร์แล้วยังทรงดนตรีไทยร่วมกับนักเรียนนายร้อยสร้างความปลื้มปิติแก่วงดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง ด้วยทรงเล็งเห็นว่าจะเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมไทยโดยใช้การฝึกหัดการบรรเลงดนตรีไทยให้กับนักเรียนนายร้อยซึ่งนับได้ว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นชาติไทยอย่างแท้จริง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายบรรสารบุญนาคซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ หกสิบสอง ปี นายบรรสารบุญนาคเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสอง เป็นบุตรของพลเอกบรรจบกับคุณหญิงอรนุชบุญนาคสำเร็จการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญาโทด้านนโยบายและเศรษฐกิจระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยดีทรอยต์สหรัฐอเมริกา จากนั้นเข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่การทูตสาม สำนักงานอาเซียนแห่งประเทศไทยและได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ รองอธิบดีกรมสารนิเทศและหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรี อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน อธิบดีกรมพิธีการทูต เอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอ และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว จากนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นายบรรสารเป็นบุคคลผู้มีความรู้ความสามารถในการทำงานทั้งเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีโอบอ้อมอารีมีน้ำใจเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นตัวอย่างที่ดีแก่บุคคลที่พบเห็นทั้งเสียสละและอุทิศตนเพื่อสังคมและประเทศชาติเสมอมา ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางยุพดีบุญนาคมีบุตรธิดาสองคน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันประกวดแผนธุรกิจ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันประกวดแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ สอง พันยี่สิบสอง ซึ่งสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และบริษัท เอส จี จี เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชน ร่วมกันจัดขึ้น ณ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ ยี่สิบ ภายใต้แนวคิด Striving for a Sustainable World เพื่อเป็นเวทีการแข่งขันแผนธุรกิจสตาร์ทอัพระดับนานาชาติ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของนิสิตนักศึกษา ในการนำแนวคิดแบบผู้ประกอบการมาใช้สร้างธุรกิจที่ยั่งยืน และสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต รวมทั้งเปิดโอกาสการสร้างเครือข่ายธุรกิจระดับภูมิภาคและระดับโลก เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไป สำหรับปีนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ทีมจาก ห้าสิบห้า สถาบันอุดมศึกษาใน สิบเก้า ประเทศทั่วโลก โดยมีทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศจำนวน สิบเก้า ทีม และทีมชนะเลิศจากการแข่งขันรอบประเทศไทย หนึ่ง ทีม รวม ยี่สิบ ทีม โดยทีมที่ชนะเลิศได้รับรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือทีม Earthen จาก Arizona State University สหรัฐอเมริกา และทีมที่ได้รับรางวัล Sustainability Award รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คือทีม NeoCycle จาก University of Calgary ประเทศแคนาดา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอำพร สวัสดีค่ะ